นี่จ้า วันนี้ก็จะมาห่อแล้วจ้า จะมาห่อค่ะ มาห่ออาหาร อันนี้ก็กุ้งด้วยจ้า ลืมบอก อันนี้กุ้ง อันนี้ก็ซอสด้วยจ้า แต่เบิ่งก่อน นี่ซอส ซอสถั่วจ้า ถั่วลิสงตำ นี่จ้า อันนี้ผัดผักรวมเด้อจ้า ผัดผักรวมก็มีเนื้อผสมนิดๆเด้อจ้า ผัดผักรวม นี่จ้า ผัดผักรวม นี่ก็ขิงเด้อจ้า ขิง นี่จ้า แผ่นห่อ นี่ก็จะเอาผักนี่เด้อจ้า ผักสลัดแก้วมาห่อ นี่จ้า ม้วนเสร็จแล้ว นี่จ้า ม้วนเสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ พร้อมกินเลยนะจ๊ะ ราดน้ำจิ้มอย่างดีเลยจ้า อร่อยแซ่บแซ่บจ้า มาเด้อจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะพามาห่ออันนี้เด้อจ้ะ ห่อไอ้หยังก็ม้วนเด้อจ้ะ กุ้งม้วนแม่นเนาะ นี่ก็ผัดผักรวมจ้ะ มีเนื้อน้อยๆ มาห่อผัก ใส่นี่น้อยๆ ครั้งแรกเด้อจ้ะนี่ มาลองห่อเบิ่ง ใส่หลายๆ เฮ็ดกินเอง แป้งไอ้แผ่นอันนี้มันนานแล้วเด้อจ้ะ เลยเป็นแตกๆ เนี่ย แผ่นขาด ว่าเป็นแผ่นแตก แต่แผ่นแตกนะ แช่น้ำไว้ก่อน มาห่อกินจ้า ใหญ่โพดคำใหญ่โพด ใส่ปะใส่กล่องละลาย เฮ็ดกินเอง แผ่นแป้งแตก เหลือเนาะจ้ะ นี่แหละ เฮ็ดกินเองเนาะจ้ะแผ่นกุ้งมันแตก สวดออกมาเลย เป็นหยังดอก เฮ็ดกินเองหรอกเนาะพี่น้องเนาะ แผ่นมันแตกแผ่นแตกพี่น้องแผ่นแตก แผ่น เลยทำยากจักหน่อย เฮ็ดกินเองไม่มีเป็นไรหรอก ทำกินเองไม่เป็นไรหรอก ขอให้น้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มก็จะออก หวานๆเปรี้ยวๆด้วยจ้ะน้ำจิ้มถั่ว มื้อหลังก็จะทำกินใหม่เด้อพี่น้อง วันหลังทำกินใหม่ วันนี้ก็วันแรกจ้ะสืบๆเบิ่ง เนี่ยใส่กุ้งละลายไปแล้ว ไม่สวยแต่ก็อร่อยกับน้ำจิ้มเนาะ เป็นกระแผ่นแป้งพี่น้อง เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะ กิน ว้ายเห็นได้พี่น้อง ห่อเสร็จแล้วก็มาซิมเบิ่งน้ำจิ้มก็จะออกหวานๆเผ็ดเผ็ดน้อยๆเผ็ดเปรี้ยว ขิง แซ่บพี่น้อง
Klimaschwankungen der letzten Jahre gewidmet hat. Und ich bestreite allerdings,
แซ่บพี่น้อง
dass das Klima allein vom Menschen beeinflusst wird, so wie uns Klimawissenschaftler und die Politik es einreden wollen, dass nach meiner Ansicht der Mensch die Ursache für Klimaschwankungen.
Ja gut, die Hälfte würde ja auch helfen.
Die Hälfte macht schon einige Unterschiede. Die Hälfte würde bedeuten, dass die doppelte Hitze Darum geht es am Ende. Wollen wir in 3 Legislaturperioden die Energiebasis einer Industrienation ändern innerhalb 3 Generationen Zeit? Ich glaube, wir haben 3 Generationen Zeit, weil die Einwirkung des CO2 überschätzt worden ist und die natürlichen Schwankungen unterschätzt worden sind. Wie es zum Beispiel im Rückblick nicht nur auf die 7000 Jahre, sondern schon auch im Rückblick auf 1800, Ende der Kleineiszeit, oder vor 1000 Jahren, als es ebenso warm war in Europa wie heute. Hat alles nichts mit CO2 zu tun. Und wir können eigentlich in dem Buch viele
น้ำจิ้มถั่วนี่แซ่บมากเลยพี่น้อง
zitieren und zeigen, dass
ทำง่ายๆ
aller Wahrscheinlichkeit die Hälfte unserer Erwärmung naturbedingt ist.
Wenn Sie sagen, vor 7000 Jahren war es 3 Grad wärmer, wie konnten da die Menschen leben? Wir fürchten uns heute vor 1 oder 2 Grad. Das heißt, 2,18 spätestens im
แซ่บ อร่อย อร่อยมากเลยพี่น้อง
Globale Welt, wie wir sie kennen,
แป้งวันนี้แป้งแผ่นแป้งมีอยู่5แผ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นยืนกินโจ๊กซ้ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อใด แผ่นแป้งมันไหน มันเต็มหรือสวยๆเพิ่นจะไม่เฮ็ดกินใหม่ได้จ้ะอันนี้เสิร์ฟๆนะจ้ะเสิร์ฟๆ <laughs> เพิ่นยังขอลาไปก่อนนะจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย